สวัสดี สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณฟอร์ฟิล์ม ตอนนี้ผมจะได้ผมได้เตียงแล้วครับ ดีมากเลยเนาะ โอ้ยในที่สุดก็ได้ขนแกะสักหน่อย ไปตีแมมยายแมงมุมมา ดาบแม่งจะพังแล้วน่ะ ตีแค่สั่งตีไม่กี่ทีก็พังอะ เออขนแกะอย่างเดียว เฮ้ย นี่นะ นี่นะ ผมลืมอีกแล้วครับ นี่นะขนแกะมา นี่ก็สร้างฮะ จึ๊ก สะดุ้งเลย กูไม่มีไม้อ่ะ เฮ้ย มีไหมเนี่ยอืม โอ้ย ไม่มี กูยืมไม้นี่ไว้ก่อนก็ได้ จริงด้วยมันโตคนน่าจะตีมั้งนะ นี่มา yes ได้แล้วเตียง เฮ้ย ต้องออกไปสักหน่อย ฟิว อ่าเตียงได้แล้ว อืมกูจะนอนตรงไหนตรงนี้ก็ได้ อ่านอนแล้ว ในที่สุดก็ได้นอน อ่านี่ครับต่อไป ตีเตียงมา อ้าวลืมเก็บอีกเดี๋ยว เอ็ม ซี ขโมย เดี๋ยวปลูกนะครับข้างนอกกัน อย่ามาเล่นเก็บ ได้เข้าใจหอมมามา ไป เอาเหล็กมาด้วยนะ ในนี้มีโถโซงเอามาเอามาเอามา อ่านเอามาเลสโตนเอามา นี่มานี่มา ธนูมาด้วย นี่หนังสัตว์เอาไปด้วย แค่นี้นะ เตรียมดับเลยครับ ชิง แอดแอดแอดตึงฮัลโหล โอ้ยนี่ part ที่แปดแล้วครับเอ้ย ก็ได้เตียงสักทีเนาะ นี่นะ เดี๋ยวทำเป็นประตูสิบสองบาน ทางเก็บไว้นี่เก็บไว้ เก็บเก็บ เก็บ ไม้มา เดี๋ยวค่อยอัปเดตบ้านเนาะ ไปเลย ยืมไป ว่าก็ต้องเอา อ้าวลืมถังน้ำอีกสัตว์ นี่นะถังน้ำ เก็บท้อส่งไว้เนาะ อืมครับ อ่า นี่พวกยา จึ๊กจึ๊ก นี่ยังไม่มีมันฝรั่งไม่เป็นไร จึ๊กจึ๊กจึ๊กอ้าวมันแค่นี้เองนะ พวกอีกเนี่ยลืม จึ๊ก จึ๊ก โอ้จะพังแล้ว
ธรรมดายิ่งเล่นยิ่งลองยิ่งเด่นและก็คายเจมมาเหมือนมาริโอ
ตัดไม้แอด อืม
ทำไม
ห้องตัดอีก
ผมจะเลิกวันนั้นแต่จะเลิกทิ้งไปแล้วเลยกำมากักตุนไว้ ไปลองดมมันเลยนะ ทำตาเยิ้มแบบนี้แสดงไม่ธรรมดาเองดูมากันช้าที่เธอมาเรื่อย
โอ้โหสุดยอดโคตรแหลกเลย
เอาให้ผมลองดูจะรู้ว่าคือ
เดี๋ยว part ที่เก้าก็จะปรับปรุงไหมครับว่าทำไมมันแหลกจริงๆอ่ะได้ละ อันนี้ก็แครอท จึ๊ก จึ๊ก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  จึ๊ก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  เหลือห้าอันก็เหลืออันเดียว นี่ไง
สำหรับน้องๆหนูๆนะครับผมที่คิดอยากจะลองยานะครับ
เฮ้ยอย่าลอง อย่าลองนะลองอย่าลองขาเลย
อ่ะและใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมนะครับดูคลิปเก่าๆของพวกเราด้วยนะครับผมกดเลยครับผมกดเลย
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องแต้มครับ ผมบ๊อบบี้ครับผมขอลาไปก่อนครับผม ครับ
แอปเปิลอีกแล้ว มันได้มาเยอะแล้ว อย่างนี้ก็ได้ตั้งหลายต้นเลย จึ๊ก ว้าย จึ๊กจึ๊กจึ๊กแอดแอดแอดโอ้โหเร็วมาก ตัดทีละต้นเพื่อเก็บอาหาร โอ้ย โอ้โหแหลกใช้ได้เลยครับ ยิ่งควันละอีกช้าชิบหายอีกด้วย จะไม่เลิกยา แล้วก็มาทิ้งกัน ฮึ โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยยังช้าเลย ตัดไม้ก่อนค่อยบ่นเถอะค่ะ อืม
เธอไปลองดมมันเลย
ตัดเลยเย้ง มานี่หน่อยเย้
ดูดมา
เย้งมานี่หน่อย
แนะนำให้เองลองเลิกดูจะรู้ว่า
คือยังไง ไอปากกาสองสองบี ไม่ตัดไม้ก็จะร้องเพลงไปแล้ว มาดูเด็กมาถ่ายภาพอะไรโอ้โหอาหาร จัดดีมากเลย งำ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 โอ้โห งำเข้าไปใหญ่ ตัดไม้ละ นี่ไม้นี้ตัดยากง่ายมาก ตัดไม้ให้หมดก่อนค่อยปลูกใช่ไหม มันกับ ในสำนวนไทย ต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกปลูกแล้วขึ้น ตัดแล้วปลูกใหม่ได้ มันกับอย่างนี้ครับ ว่าไงครับคุณเอ็มซีดูกลายเป็นแม่มดอีก นี่นี่ นี่เอา เอ้ยมีอะไรแลกบ้างโอ้โห
มาหรือไงนี่มามาเอาไปต้มลองดูจะรู้ว่า
วันนี้ได้มาเล่าแน่นอน ไม่น่าไม่น่าช้า
นาทีหรือนานกว่านั้นไปเลยยิ่งนานยิ่งดีถึงแม้ว่าต้มจะไม่เร่งไฟรีไฟให้ดีลองดูลองดูเส้นมันอืดมันอืดไหม ก็เหมือนเองไงที่ทำลง
ยังไง
ไม่ใช้ปัญญาถ้าทำลงไปดูแล้วไม่ดีก็ต้องเลิกละ
อุ้ยแอปเปิ้ล
ก็ดับไฟและเองลองเลิกยา
อืม โอ้โห อืมน่าจะ part อะไรที่มันจะไม่ lag เนาะอ่ะแพทนี้มัน lag มากเลย
ยามาในความเป็นจริงดับไฟเพราะว่าเล่นยา ร้อนเลือนจำอยู่ทุก
ตัดไม้ โอ้โห โอ้โหมันแหลกจริงๆ โอ้ยนักพากย์มันน่าจะมาก็ดีแล้วจะได้ไม่แหลก อันนี้โคตรสุดยอดแหลกเลย จะมืดแล้วเหรอ ไงเพื่อนเอ็มซี โอ้โห เก็บต้นไม้เลย
สำหรับน้องๆหนูๆนะครับผมที่คิดอยากจะลองยานะครับ
อืมต้นไม้จะหมดแล้ว
อย่าลองนะอย่าลองอย่าลองขาเลย
อ่ะและใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืม
เก็บ
ดูคลิปเก่าๆของพวกเราด้วยนะครับผมกดเลยครับผมกดเลย และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม
อ่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้อมแต้มครับ
ปลูกผักน้ำพืชดีกว่าเนาะ ลองนี้ออกข้ามใหม่ ใช้วิธีเดิม โอ้ย หนัก หนักใจจริงๆ เอ้ยต้องให้ออกเข้าใหม่อ่ะ นี่นะ อือหือเดี๋ยวเขาหญิงแหลกเลย อ่าว่าไงหญิง ร้อน เข้าไปซื้อมามา เห็นเข้าไปเต็มเบ้าตา เห็นชาเล่นยาแล้วก็พูดว่าดูนะครับโอ้โหแหลกกว่าเดิม ติดยาอุ้ยไม่แหลกแล้วเย้ อุ้ยแหลกขึ้นเลย อ๋อ นี่ปลูกธัญพืชเยอะๆเลยแล้วค่อยฟาร์มนะ ไม้ไม้ไม้ งั้นใส่ต้องเรียกไม้ติมลงเนี่ย จึ๊กจึ๊กเฮ้ย นี่ไม้ จึ๊ก จึ๊กจึ๊ก พอดีเป๊ะเลยครับ ดูภารกิจดี ภารกิจ เอา เดี๋ยวนะภารกิจอยู่ไหน นี่แสดงไม่ธรรมดาโอ้โหแหลกครับไม่ได้ อืมคลิกก็ถ่าย ไอ้นี่ก็โคตรแหลกเลย อันนี้ของจริงแน่นอน หลุดของจริงเลย ทับเอซี อือหือ สร้างไก่แบะได้เพราะอะไร เอ่อโอ้โหดูภาพเราสักก่อน ขอจบเลยเอ้ยไปหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องไปปรับปรุงเครื่องใหม่แล้วมั้งเนี่ย วินโดว์มันยังไม่ดีเข้าใหญ่ นะ ขอ ขอจบรายการแค่นี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยช้าเข้าไปใหญ่